ยังได้ครับ เรียกว่า ถ้าเทียบ ตารางคะแนนแล้วก็ผลงานที่ผ่านมาครับโอ้เพื่อนสามนี่ดีกว่าชัดเจนครับ ให้ตามช่องมาบิ๊ก เข่าขวาแล้วแหมจังหวะนี้เอาเปิดชนเสาครับโอ้บอลฉลับเปลี่ยนทางครับ จังหวะเมื่อสักครู่ครับเปิดครับตั้งใจเปิดแต่ว่าบอลไปฉลับตรงหลังครับ ยังเป็นของไก่ชนครับจังหวะนี้แตะจะหลอกดิวไม่ผ่านครับ ให้มาทางซ้ายลูกนี้โอ้โห
ทีมไหนเนี่ย ใช่โดนแน่ๆใบ สองอ่ะพี่ผมว่าแม่งเหมือนสองใบ
เปิดข้ามไม่ถึงครับจังหวะสองยังได้ครับไก่ชน พอสั้นๆออกมาทางซ้ายครับที่ ดูครับจี้เข้าหาแล้ว ฝ่าออกมาทางขวาแบงค์ เอาแล้วจังหวะนี้จับบอลมืดครับตัวบอลทะลุขึ้นมาสวยครับแล้วยังไงครับใจโอ้โหแบงค์ยังตามมาแก้ตัวได้ครับ จังหวะนี้โอ้โหเจ้าตัวพลาดจะไปเสียบอลครับแล้วตัวสวนกลับมา ยังได้เป็นเตะมุมทางด้านซ้ายครับสำหรับเพื่อนอาสามครับเล่นสั้นทันทีครับปิ๊ก คืนกลับมาลูกนี้แต่งเข้าในแล้วยิงตรงกรอบแต่ก็ไปผ่านผู้รักษาประตูครับ รับไม่ติดครับจังหวะนี้ ยังเป็นไก่ชนครับ ที่ พลิกหลบมาสวยแต่ข้างหน้ายังไม่มีก็ต้องฝ่ามาทางขวาแบงค์ ตีเข้าหาสวยแล้วดูครับตามช่องนี่หลุดอยู่ครับแต่ว่าไม่จ่ายครับโอ้โหดูครับ จังหวะนี้ตรงกลางหลุดสองคนเลยครับไม่จ่ายทะลุช่องครับ โอ้โหนี่ถ้าจ่ายทะลุช่องได้น่าจะหลุดเดียวๆเลยครับ เป็นลูกพุ่งครับไก่ชนพุ่งยัดอัดใส่เพื่อนลูกนี้เล่นไม่ได้แล้วจะโดนสวนกลับครับอาร์ดิวติดเครื่องมาทางขวา ป่าสั้นๆครับบิ๊ก ดิวอีกครั้งหนึ่งเราตู่ก็โกตามติดเลยครับ แต่หลบมาได้แต่ก็เล่นยากครับจังหวะแบบนี้แล้วเอาบอลสุดท้ายไปบังออกหลังนี่ตัวเองออกด้วยครับ ลูกนี้ตัดสินใจไม่ค่อยดีครับทางด้านไก่ชน เป็นสั้นครับเพื่อสาม เข้าซ้ายตัดสินใจโอ้โหยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ เฮ้ย โอ้ไม่ให้เกียรติเขาเลย ไปนอนทำไม เอาหนังสือพิมพ์ได้เปล่า ไปอ่านก่อนข้าเวลา จับอีกทีตัว แม่จะเปิดลูกนี้ไม่ได้ครับบิ๊กแต่ทิ้งออกมาโอ้โหแม่งัดออกมาไม่ได้เลยครับดูครับขึงอยู่หน้าปากประตูของหน้าไก่ชนครับ เสาสองตอนนี้เก็บหมดแล้วนะเพื่อสาม เพื่อสามนี่ต้องบอกว่าเล่น เหมือนตัวผู้เล่นมากกว่าเลย โอ้ดูครับไก่ชน ตรงกลางนี่ 2-3 คนเอาบอลไม่ได้สักทีครับโอ้โห การผ่านบอลของเมื่อสามนี่นะ ถือว่าจ่ายบอลกันแม่นครับแล้วมีความเข้าใจในทีมครับ ไก่ชนนี่จังหวะสวนแต่ละครั้งนี่ส่วนใหญ่ไปจ่ายบอลกันเสียเองครับ เข้าขวาลองยิงข่าวนี้เรียบร้อยเลยครับ โอ้โหนี่หมดจะได้ง่ายๆเลยครับยิงลูกนี้ผู้รักษาประตูล้มไม่ทันครับ โอ้เป็นประตูที่4ครับเล่นมาเกือบจะ4 นาทีเต็มๆครับ ได้ประตูที่4จนได้ครับเอา
เขาต่อ8ลองไว้ ลองไว้ เสียตังค์คู่เมื่อกี้ไปแล้ว ใส่จะโดน
โอ้โหบอลโหม่งลูกนี้ไม่ถึงอีกครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ บิ๊ก ให้ยัดตรงกลางเน่งๆยิงโอ้โหบอลติดเซฟอีกครับจังหวะนี้ ยิงเต็มข้อเลยครับยิงไปอัดผู้รักษาประตูครับ โอ้นี่ยิงสมกับไปกองหลังเลยครับบอล เอาละจังหวะสองคืนกลับมาเอายืนขึ้นมาแล้วครับผู้รักษาประตู ไอ้เต่าอ้นนี่ดูครับ ตากลับมาได้แบงค์เอาแล้วยังไงครับตอนนี้ จะลุยมาแบงค์ ให้โอ้โหให้ลูกนี้ ให้เพื่อนเล่นยากครับจังหวะบอลย้อนหลังครับ เล่นเร็วทันทีครับขนานเส้นเอาแล้วไปรอจนบอลมันออกข้าง แล้วขอเปลี่ยนตัวที่ข้างสนามครับใครครับโอ้นั่งหาวอยู่ข้างสนาม รอจนเกือบจะหลับอยู่แล้วครับกำลังจะลงมาทิน
เมื่อไรเก็บเขาเหลืองเดียวพันหัว50
นี่เรียกว่าน้องๆเมสซี่เลยครับอาทิตย์ครับ เดี๋ยวดูครับ แบงค์ให้มาสวยแล้วยิงโอ้โหนี่ครับติดบล็อกครับ จังหวะนี้ดูก็ทำเป็นเล่นครับเกือบแล้วครับเพื่อนสาม โอ้โห ไปชะล่าใจครับเกือบครับ ตูมเล่นสั้นครับ ที จับบอลไม่ดีซะอีกครับจังหวะสุดท้ายบอลบังครับ ออกข้างครับเอาเป็นลูกทุ่มครับ พักอกให้ผู้สาประตูมาจังหวะนี้เล่นได้ดีครับ ภูมิยัดมาเตะทิ้งลูกนี้มาดูครับ จังหวะสุดท้ายยังได้เป็นลูกทุ่มทางขวาครับ ภูมิยัดมาบิ๊ก ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่หลังสุดเลยครับดิวเอาเป็นนักเติ้ลครับ เปิดลึกมาก็ไม่ผ่านแบงค์ครับเตะทิ้งครับ ให้สวยตรงกลางแล้วแทงโอ้โหต่อไม่ได้ตอนนี้ ดูแล้วไก่ชนนี่ รับทั้งทีมครับตอนนี้ จากกลับมาได้ครับ ให้ตามช่องมาทันหรือเปล่าไก่ชนโอ้บอลออกข้างไปแล้วครับ ตุ่มไก่มาลูกนี้สวยบอล ฟังกันอยู่ ดูครับแบงค์แม่ไถมาจังหวะนี้สวยครับโอ้โหบอลกลายเป็นที่พิงเลยครับเอ้ารถจะลื่นล้มยังไปได้ครับแบงค์ ป่าทางซ้ายวิ่งยิงโอ้โหเอ้าแม่บอลจังหวะนี้เกือบเข้าทางครับแล้วจะสวนกลับมงเช็ดลูกนี้ข้างหน้ามีครับบิ๊กกระโดดโอ้โหเล่นยากเหลือเกินครับ เอาเราเล่นเร็วไม่ดีบอลดักได้ จ่ายมาทางซ้ายแล้วคืนอีกทีบอล บิ๊ก โอ้โหยิงลูกนี้ไปไหนไม่รู้ โอ้โห ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ โอ้โห ไก่ชนนี่ให้บอลเท้าเท้านี่ถือว่าโอ้ความแม่นยำอยู่ตรงไหน ต้องพยายามให้บอลกันแม่นๆหน่อยครับจังหวะแบบนี้ครับโอ้โหเซตเกมไม่ได้เลยครับ บิ๊ก ตั้งกันใหม่ครับบอล เข้าขวามายิงอ้าวแล้วไปหลอกพวกเดียวกันด้วยครับ โอ้โหทีม จังหวะนี้ยิงเจ้าตัวเสียดายเลยครับ ดิว พลิกเข้าขวาแล้วจังหวะนี้เน่งๆไม่ยิงครับกูจะไปจ่ายเพื่อนอีก เพื่อนสาวก็ไม่เน้นครับจังหวะแบบนี้แล้ว มาแล้วไปขัดขาเรื่องของไก่ชนครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวแล้วที่ข้างสนามครับขยับนี่เป็นเอาทางด้านบิดลงมาครับ ถอดบอลออกแล้วมา เปิดลึกมาลูกนี้ก็ลึกออกหลังไปเลยครับ ให้ทะลุไม่ผ่านครับดักกลับมาได้ไก่ชนแบงค์ สับซ้ายสับขวาอยู่ จังหวะนี้ไม่ทันครับยังได้ไปลูกทุ่มครับ โอ้โหทุ่มฟ้าก็ลูกนี้ แต่บิ๊กก็ไปรอบอลนานได้อีกครับ ยังเป็นลูกทุ่มของเพื่อนสามครับเราเล่นสั้นมา ไปทางขวา จังหวะนี้เลี้ยงบอลห่างไปนิดนึงครับแต่สั้นๆมาเติ้ล ข้ามฝ้าไปทางขวาเลยครับสาม ดิวตบกลับมา ฟังอยู่แล้วยิงชันแหลบจังหวะสองเอาบอลถูกขิกหาไม่เจอครับตากกลับมาอีกแล้วเพื่อสามดูครับดิว ให้ตรงกลางแล้วยิงชันแหลบคราวนี้ได้เป็นเตะมุมครับ ประตูที่5ยังไม่มาสักทีครับ เปิดย้อนกลับมาสวยครับ ยิงไกลเอ้าแล้วจังหวะนี้โอ้โหดูครับเน่งๆเลยครับ โอ้น่าจะได้ครับตั้งอีกแล้ว โอ้ก่อนหน้านี้ยิงไม่เข้าครับหลาเดียวครับ เปิดย้อนกลับมาแต่งแล้วโอ้โหก็ยิงเบิร์ดไปอีกครับ โอ้โหเติ้ลนี่หลาเดียวว่าสักครู่ไม่ได้ครับ โดนจะทำประตูไม่ได้จริงๆครับวันนี้ โอ้โหทิ้งบอลยาวมาครับไม่มีใครเลยครับ
นิวเนี่ย นิวอะไรราชา ราชาแพ้รอบรองเหรอ
ข้ามฝ่าออกมาตั้งกันใหม่ทางขวาเติ้ล สับซ้ายสับขวาบิ๊กให้ไปทางขวานี้ตกคืนกลับมาแม่เตะทิ้งได้ครับจังหวะสอง บิ๊กให้ขนาดเส้นมาสวยครับแล้วข้างหน้าโอ้โหไม่ถึงครับ จังหวะสุดท้ายเตะทิ้งออกข้างแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับที่ข้างสนามครับ น่าจะมีใครจับแล้วครับจะเอาดิวออกครับ เปลี่ยนอีกคนครับเอาทีนออกครับสำหรับทางด้านไก่ชนครับ
ยังไม่เลิกเหรอบุหรี่ ดีหรือไม่ดีวะสรุป
บอล
ลองไหมเหรอ
เปิดทะลุมาสวยครับ จ่ายทะลุช่องไม่ถึงอีกครับที โอ้โหจ่ายแหมดูแบงค์เกี่ยวกลับมาได้หมุนสองจังหวะสวยครับ ล็อกเข้าซ้าย หมุนอีกครั้งหนึ่งโอ้โหดูว่าเราจ่ายมาสวยเลยดิโอ้โหลอดขาแต่ว่ายังไม่ผ่านจังหวะสองโอ้โห ยังยิงประตูเพื่อนอัดสามไม่ได้ครับโอ้โหนี่เซฟสองจังหวะซ้อนครับอ้น เกือบไปแล้วครับโอ้ชะล่าใจครับ เกือบครับ เกือบจะตีไข่แตกได้สำหรับไก่ชนครับ ถือว่าเป็นโอกาสที่ใกล้เคียงเลยครับ โอ้ให้ขนาดเส้นมาสวยจับบอลแรกดีด้วยครับ เหลี่ยมนี้เข้าในแล้วจ่ายเอ้าบอลสุดท้ายมาฉลาดตัวเองออกหลังครับ โอ้โหลูกนี้ทำทุกอย่างดีแล้วครับแต่ว่าบอลเจ้ากรรมจังหวะสุดท้ายไปติดนิดนึงครับ
ห้าแล้ว
ก๊อฟ
เจอแต่
เปิดยับมาไม่มีใครครับเติ้ล
ล่างๆหมดเลย เจอแต่ล่างๆ
วนกลับไปตั้งกันใหม่
ข้างบนยังไม่เจอ
บังอยู่ครับ ทางขวานี่เพื่อนว่างอยู่ครับฝ่าออกมา ไก่ชนนี้ลงไปเต็มเกมแล้วเอ้าแล้วโดนยิงตามน้ำโอ้โห ไม่ได้ซะอีกครับไปทิ้งครับ เติ้ล วิทย์ ทางฝ่าไว้ทางขวา สายลูกนี้จากสวยแล้วตะคืน ยิงอีกทีนึงก็ไม่ผ่านครับ เอาแล้วจังหวะนี้บอลทะลักมาถึงไก่ชนครับก๊อฟ ไปต่อแล้วก๊อฟโอ้โห จะแตะแล้ววิ่งแข่งลูกนี้ ผู้เล่นของเบื้องสามนี่รู้อยู่แล้วครับ ทุ่มเร็วมาในกรอบโดนบังสองโอ้ยกเท้าขึ้นมาสูงครับ มาไปแล้วแม่จังหวะนี้มียกเท้าสูงครับ เล่นเร็วทันทีเพื่อ3-2 ทางซ้ายโล่งๆจับแล้วยังไงครับคืนยิงโอ้โห ไปไหนครับแม่จังหวะนี้ โอ้สามลูกครับแต่ว่าถามจังหวะแล้วเมื่อสักครู่ครับ ถึงหน้าปากประตูได้จบแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับ ยิงวันนี้ต้องบอกว่าไม่มีความเน้นเลยนะเพื่อสาม สกอร์นำแล้วลูกเกมพวกเขาเหนือกว่าครับก็เลยเล่นแบบสบายๆครับแม่วันนี้ จาก เอาเราเคลื่อนให้ขยับครับ จะมีการเปลี่ยนตัวแล้วครับด้านข้างสนามครับ ออกข้างไปเลยครับ ที จะกลับทางเดิมลูกนี้ยังได้ครับ แบงค์ โอ้โหจ่ายไม่ดีแล้วอีกครับ จุ่มย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับเพื่อนสาม ให้ออกมาทางซ้ายบอล วิท เติ้ลยิงเอาไปติดพวกเดียวกันเองแต่ทิ้งออกมาจังหวะสอง วิทเก็บได้ครับ ตามที่บอลสวยหน่อยนี้วิทย์ให้เน่งๆจังหวะนี้โอ้โหไขว้ยิงไม่ตรงครับบิ๊ก โอ้ถ้าตรงกรอบนี้น่าจะเข้าครับเพราะว่าผู้สาตูนี่หลงไปแล้วครับ น่าไขว้ต้องบอกว่าโดนหนาไปนิดนึงจังหวะนี้ ที่โอ้โหตัดสินใจยิงเลย แล้วแม่กระดูด บอลนี่ติดมือเหลือเกินครับเอ้าสกัดทีเดียวอีกต้องเตะทิ้งครับ โอ้โหดูครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับ บอล ไปต่อสุดเส้นลูกนี้คืนกลับมาบิ๊กไม่ถึงครับ ให้บอลสั้นเกินไปครับ กอล์ฟหลบมาสวยครับ ยิงไกลโอ้โห ถ้ายิงแบบนี้ไม่มีทางผ่านแน่นอนครับ โอ้โหยิงแล้วมันต้องเน้นกว่านี้หน่อยครับ วิทย์ให้มาโอ้ช้าเกินไปครับจาก2-2กอล์ฟถึงก่อน แล้วหลุดครับ2-1ต้องได้ครับตัวนี้ยิงโอ้โหใจแคบครับ เพื่อนรออยู่แล้วเสาสองแล้วต้องส่งแล้วลูกนี้ก็ตามศูนย์ครับ
จานจาน
โอ้โหเนี่ย
ต้นพี่เติ้ลพี่เติ้ลพี่เติ้ล
โอ้โหเนี่ยบางทีครับไปเล่นนอกตำราครับโอ้โห จังหวะดีครับเนี่ยฝืนเกินไปครับไปยิงแล้วโอ้โหอ้นนี่กลายเป็น super save เลยครับ หลุดมา2-1มาเนี่ยน้อยคนที่จะเซฟได้ครับดูแล้วกลายเป็น ดูดีไปเลยครับ ใจแคบไปหน่อยครับทีโอ้โหน่าเสียดายครับ ลูกนี้ยังไงก็น่าจะได้ตีไข่แตกครับโอ้โหเพราะว่าโล่งเหลือเกินครับ ทุ่มไกลมาคืนมาจังหวะนี้ไม่ผ่านแล้วดูว่าจะสวนกลับก็เพื่อสามบิ๊ก จีเข้าหาสับซ้ายสับขวาอยู่จ่ายตะลุจังหวะดิ้วเรียบร้อยครับแม่ โอ้ดูว่ากองหลังสองคนไประวังในนั่นบิ๊กครับ โอ้ไม่ได้ดูดิวแล้วจังหวะดิวทะลุช่องขึ้นไปนี่ตามช่องแล้วก็ยิงลูกนี้ไม่เหลือ มาได้ประตูที่4ในช่วงนาทีสุดท้ายครับ โอ้อย่างน้อยๆ เอาประตูที่5ขออภัยครับอย่างน้อยๆน่าจะได้ประตู ที่จะตีไข่แตกครับสำหรับไก่ชนครับพวกอย่างน้อยๆเกมนี้ไม่น่าแพ้เกมศูนย์ครับ
สี่แล้วมันไปหกได้ไงวะ
ยิงไกลไม่ตรงกรอบครับ สกอร์นี่5 ลูกครับ 5-0 ครับ ดู สกอร์บอร์ดเนี่ยอาจจะผิดนิดนึงครับ อย่าเพิ่งไปปรับรอเดี๋ยวไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยว <laughs> ทุ่มย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับจาก ย้อนกลับหลังไปตั้งหลังสุดเลยครับบอล จาก ตรงกลางว่างอยู่ครับ บิ๊ก ดูว่าสะกิดบางๆมาเพื่อน โดนสะกิดทิ้งอีกครับ จาก ข้ามฟากออกไปทางขวาครับเล่นกันดูว่าเต็มพื้นที่ครับเพื่อนสามวันนี้ ให้ตามช่อง โอ้นี่ต้องบอกว่าตั้งแต่เล่นมาฤดูกาลนี้ในเกมนี้สบายสุดเลยครับ บิ๊กสับซ้ายสับขวาอยู่เปิดเลยโอ้โห วิท แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับขอเชิญผู้เล่นที่กลางสนามเลยครับโอ้โห อ้นจบเกมนี้ก็คงได้กลับบ้านไปนอนสักทีครับ <laughs> แกนอนอยู่ในสนามนานแล้วครับยังไงเชิญเพื่อนทั้งสองทีมครับที่กลางสนามเลยครับทั้งเพื่อนอัสสัมแล้วก็ทางด้าน ไก่ชนโอ้โหลูกเมื่อสักครู่ที่หลุด 2-1 น่าจะได้ครับอย่างน้อยๆยังไงต้องขอบคุณเพื่อนทั้งสองทีมครับทั้งเพื่อนอัสสัมแล้วก็ทางด้านไก่ชนด้วยครับ